สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ อยู่กับ adisornfamily นะครับ เช้านี้ที่โคกหนองนาลุงพลนะฮะ ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ พร้อมด้วยจักรยานไฟฟ้านะครับ ก็มาเจอนี่ครับ หนุ่มน้อยหน้ามนนะฮะ ผู้บ่าวเสื้อแดงนะฮะ นะ โอ้ เข้าไปได้ไหม โอ้ ก็มาเจอนะครับ กับช่อง adisornfamily นะครับนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับนะ ช่องโจ้กกอกด้วยนะครับนะ นี่แอดมินล่าสุดนะฮะ เช้านี้นะครับ ก็ยังอยู่กันที่ลานองค์ปู่นะครับนะ แอดอดิศรก็วันนี้นะฮะ พา FC มาส่องโจ้นะฮะ ทำภารกิจนะฮะ เพื่อองค์ปู่นะครับ นี่ แล้วก็น้ำมันพืชที่เอามาถวายนะครับ นี่ โจ้ก็ยกกระดกเลยนะ โอ้ ไม่ใช่นะฮะ นะ ก็ใส่เข้าไปในตะเกียงนะครับนะ นี่เป็นผู้พิทักษ์ตะเกียงนะฮะ หนุ่มโจ้นะฮะ ติดหรือยัง
เดี๋ยว
โอ้ เมื่อวันก่อนนะ โจ้กับยายละก็พากันเปลี่ยนไส้ตะเกียงนะครับ
มันไหลลงมานั่นนี่ มันลงมาอยู่นี่ มันเป็นท่อเล็กๆ นี่ เป็นท่อ
จะสังเกตว่าฝนตกนะครับ มีแฉะฉะ เฉอะแฉะนะฮะ ถ้าวันไหนฝนตกมากๆ โจ้ต้องมีเทียนเอามาล่อนะครับ
แต่ก็ยังไม่มาเล่นนะ กัปตันยังไม่มาเลยเนี่ย กัปตันยังไม่มาเลย
เดี๋ยวก็มา นี่ครับ
ยังไม่เห็นเลย แต่ต้องเห็นข้างในก่อนนะ
นี่ก็ ผมก็วันนี้ลงมาก่อนนะฮะ ยังไม่ได้กินข้าว ลงมาส่อง มาทำคลิปก่อนนะฮะ ช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวสายๆ สักหน่อยค่อยกลับไปกินข้าวแล้วก็กลับมาใหม่นะฮะ มาดูบรรยากาศยามเช้านะครับ กับโจ้นะฮะ ก็เปลี่ยนไส้ตะเกียงนะครับ หลังจากที่มันใช้เวลามานานแล้วนะ แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็จะได้ทำการจุดใหม่ เพราะว่าก็มีน้ำมันเชื้อเพลิงก็คือน้ำมันพืชนะครับ FC มาถึงแล้วเด้อนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันนะฮะ ให้โจ้ทำงานนะฮะ FC นะฮะ ไปลุยกันดีกว่า สำหรับเช้าวันนี้นะครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่งนะฮะ บรรยากาศ อากาศเย็นสบายนะครับ นี่มาดูบ้าน อัปเดตบ้านพี่เน่งพี่เมย์นะครับ โอ้ สวยเนาะ FC เนาะ มีต้นไม้ให้ร่มเงาช่วงก่อนเที่ยงแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับ ต้นยางนาเนาะ ครับ ก็ให้ร่มเงาดีมากเลยนะครับ ต้นไม้ ฝั่งนู้นก็นะครับ ติดกระเบื้องนะครับเนาะ ติดกระเบื้อง เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะฮะ ก่อนทีมช่างมาเนาะ ถ้าทีมช่างมาเราก็ไม่เข้าไปนะครับ ให้ช่างทำงานนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกันหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ต่ำเนาะ ก็กำลังปรับปรุงนะครับ FC นะฮะ มาแล้วครับผมนะ อยู่กับแอดอดิศรนะครับ มามื้อนี้นะครับ เราก็มาส่องดู อู้หู ลายกระเบื้องสวยงามนะครับนะ นี่ มีนะครับ นี่กาวซีเมนต์ตราจระเข้ด้วยนะครับ นี่ยาแนวแล้ว FC อันนี้ก็รอเก็บงานเนาะ มีประตูนะครับ ประตูก็เหมือนจะเตรียมแล้วเนาะ นี่ เอ๊ะ มันขอบสีทองทองนะ เขาไว้ทำอะไรครับนะ เอ๊ะ หรือว่าเป็นขอบของห้องน้ำ โอ้ เป็นขอบของห้องน้ำ ห้องน้ำขอบสีทองนะฮะ เดี๋ยวเราไปส่องด้านในดูกันครับ โอ้โห ว้าว ขาวจังเลยนะครับ แล้วก็มีบล็อกแก้วด้วยนะครับ ให้แสงสว่างลอดเข้ามาก็จะประหยัดพลังงานนะครับ ให้ความสว่างในตอนกลางวัน สวยมากเลย ห้องนี้ ห้องอาบน้ำ bathroom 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 and the toilet นะฮะ ห้องนี้จะเป็นห้อง toilet นะครับ นี่ไงขอบสีทองทองนะครับ แล้วก็มีอ่างล้างมือ ภาษาอังกฤษคืออะไรอ่ะ อ่างล้างมือนะ โอ้ สวย มันสวยเพราะว่าเนี่ยครับ มันเลิศหรูมากเลย ขอบสีทอง มันตัดกับขอบขาวอะครับ แล้วก็มีบล็อกแก้วนะฮะ บล็อกแก้วนี่ ถ้าหลายๆ ท่านไปเดินห้างเนาะ จะเห็นมันจะมีหลายลวดลายนะฮะ อยู่บ้านผม ผมก็ไปเลือกอยู่โกลบอลนะฮะ จะมีรูปแบบสวยๆ เยอะเลยนะครับ บล็อกแก้วนะฮะ 100 กว่าบาทนะฮะ ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านนะฮะ เลือกคัดสรรนะฮะ นี่สวยๆ ห้องชักโครกก็มีแล้วนะฮะ นะ ต่อไปก็จะเป็นงานด้านนอกเนาะ เก็บงานนะฮะ ตรงนี้รู้สึกจะมีการยาแนวแล้วนะ วู้ ยาแล้ว นี่ไง ใช้ น่าจะเป็นยาแนวแล้วก็ทาสีหรือเปล่านะฮะ โอ้ นี่ไง นี่ไง โอ้ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ มันเป็นสีครับนะ ยาแนวลงไปแล้วก็ปิดทับด้วยสีนะครับ สีอิฐเนี่ยเนาะ สีอิฐ FC นะฮะ เนี่ยจะสังเกตว่ายาแนวแล้วก็ทาสีอิฐปิดทับครับผมนะฮะ สวยสวยนะฮะ นะ ส่วนระบบก๊อกหนอกก๊อกน้ำก็นี่ครับ ก็ ห้องน้ำแบบนี้ถ้าใช้เนาะก็ต้องมี ขาดไม่ได้คือระบบน้ำครับผมนะ ต้องมีถังพักน้ำแล้วก็มีปั๊ม automatic ครับ เพราะว่าเราต้องถ้าใช้น้ำฝักบัวหรือที่ฉีดชำระก็ต้องมีนะครับความแรงดันนะครับแรงดันผลักดันน้ำ FC นะฮะนะขนาดบ้านพี่ชัยก็จะติดนะ เมื่อวานอดิศรสัมภาษณ์ไปนะจะติดนะถังน้ำ 1.5 ลิตร แล้วก็มีปั๊ม automatic นะครับ เพื่อใช้อาบน้ำนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วย ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe adisornfamily ฝากผลิตภัณฑ์ TP Coffee ด้วยนะฮะ อย่าลืมสั่งได้ในนามช่อง Adisorn Family ที่ 0927947526 @TPSkinOfficial นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์นะครับ ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ